อู้ มา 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 บ่ได้กินโดนแล้วพี่น้อง มา นี่ อยู่ง่ายกินง่ายบ้านเฮา แซ่บๆ นำกันเด้อ มา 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 บ่ต้องถามว่าเป็นหยังพี่น้อง เอ้า สวัสดีครับ อยู่กับผมเฮียตั้มหำต่งแชนแนล รับชมอยู่จังหวัดใดแน่ก็คอมเมนต์บอกแน่ นี่แจ่วนี่ แจ่วเพี้ย แข็งๆ เด้ สูตรแข็งนะ สูตรไผสูตรมัน เบิ่งนี่ อื้อหือ โอโมเป็นไง
สุดยอด
นี่ นี่ มาพี่น้อง ซอย ซอยนำกัน ซอยที่นี่ เฟิร์ส หวัดดีเพิ่นไหม
สวัสดีครับ
เอา เอา คำใหญ่ๆ อมโอ เอา คำใหญ่ๆ ให้เพิ่นเบิ่ง เอฟซีเพิ่น นี่ ตับหวาน โอ้ย เฟิร์ส เอา ลุย มาพี่น้อง ได้เนี่ยมาโลหนึ่ง แดงจึ่งขึ่ง แซ่บๆ เบิ่งแจ่ว อ่ะ อยากได้อันใดก็จัดเอา อื้อหือ
หวานจ่อย
ปาด เบิ่ง มาเบิ่งใกล้ๆ ตากล้อง ปาด อื้อหือ อันนี้เขาเอิ้นว่าซอย แอบแซ่บ แอบแซ่บพี่น้อง รับชมอยู่จังหวัดใดแน่ก็คอมเมนต์บอกเด้อครับ สำหรับไผบ่กินดิบก็ขอโทษขออภัยเด้อครับ หลายคนอยากให้ผมเฮ็ดคลิปจังซี่ บ่เห็นผมเฮ็ดโดนแล้ว มา จัดให้พี่ให้น้อง เบิ่งนี่ เบิ่งใกล้ๆ นี่ นี่ ใส่ก่อน คำโอโอ อื้อหือ อื้อหือ
มา มาพี่น้อง
นี่แซ่บแฮง อื้อหือ ผักชีพี่น้อง เผ็ด ผมก็บ่ค่อยกินดิบ กินดิบหลายบ่ได้พี่น้อง เบิ่งอมโอ
แซ่บ
ฮะ ปาดเอาเด้อ อื้อหือ อื้อหือ อู้
หวาน
ตับหวาน
หวาน
แม่งกูเฮ็ดข้าวหลอดซอง อุ้ยใส่ตับนี่ล่ะเฮ็ด หวาน
นี่ครับพี่น้อง โอ้ย นี่
ป๊าด
ตับหวานบวกเนื้อครับ
แจ่วขมน้ำลัง เอาซอยเอา ซอยเอา อยากได้อันใดซอยเอา ไอ้แซ่บแจ่ววะ
เราต้องเอาตอนใหญ่ๆ เลย
อื้อหือ แม่งมัน ขอโทษขออภัยคนบ่กินดิบเด้อพี่น้องเอ้ย นี่ล่ะ กินหลายก็บ่ดีเด้ พยาธิ กินน้อยก็บ่อิ่ม อื้อหือ เอาไว้ลาบตอน อันนี้บักหยาบมันนี่
คันแท้ คันแท้
บ่ บักหยาบมันเลย ข้อยกินหลายบ่ได้เด้อพี่น้อง กินให้เบิ่งส่ำนั้นล่ะ
นี่ครับ
กินมันพอหายอยาก
แซ่บ
กินแบบบ้านๆ อีสานเฮา หลายคนก็บ่กินดิบนะครับ บ่ได้กินซุคนเด้อครับ คนอีสาน บางคนเพิ่นก็บ่กิน ต้องกราบขอโทษขออภัยในความอร่อยเด้อ
สุดยอด
เอา คำยังไง
โอ้ เฮ็ดหยังกันเนาะ
เออ หมอนี่มา คือบ่ต้องเสี่ยงดอก อ้ายเห็นแล้ว มา มา
กำลังเลิกงานมา โอ้ ไปรับจ้างมา ได้มาพอดีเลยเดี๋ยวนี้ ซอยจุ๊ เออ
เอาแม่ จะค่ำแม่
เอานี่ ไอ้เต้า ตับ
บ่เกรงใจเลยเด้อครับ
เอาโลด เอาโลด
เดี๋ยว เดี๋ยว มึงเฮ็ดน้ำเปล่ามา มึงก็เฮ็ดมีแต่มดเนาะ <laughs> บักงามเว้ย มึงก็บ่ล้างขวดเนี่ย
แม่นบ่
โอ้
ตับหวานครับพี่น้อง
แนวว่าก็มีแต่มด แซ่บแฮงพี่น้อง อร่อย
เปิดตับหวาน
โอ้ มันกินดีเว้ย แซ่บบ่เฟิด
แซ่บไอ้
ตากล้องข่อยยังได้ว่าแซ่บแล้วกัน เอาพี่น้อง กินหลายบ่ดี ผมบอกเลยว่าสำหรับคนบ่กินดิบก็ต้องขอโทษขอไว้ด้วยครับ กินหลายไม่ดี กินดีก็ไม่เยอะ กินดีก็แซ่บ เออ เอา ก็โอ้ย เจอเหล่ามดไปเข้าไปงงเลย กินหลายบ่ดี กินน้อยก็บ่อิ่มครับพี่น้อง ดูเพื่อความบันเทิง ดูเพื่อความหายอยากเนาะครับ จั่งผม ผมกินแค่สองคำ พี่น้อง มื้อนี้ก็พอไว้ส่ำนี้ล่ะครับ การกระทำใดวาจาใดบ่สุภาพขอโทษขออภัยนะครับ ผู้ใดรับชมคลิปนี้ก็ให้ร่ำๆ รวยๆ ร่างกายแข็งแรง สวัสดีครับ
ครับ